ผมจะสั่ง LINE MAN ที่จับบอกยาวันนี้ของดี เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาตรงนะกูเพิ่งเคยกิน
ข้าวหน้าปลาไหล
ข้าวหน้าปลาไหล กูอะไร
ปลาไหลมีเกียรติ
ปลาไหลมีเกล็ดเขาบอก ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจ
เขาทำข้าวให้มึงกิน
เย็น อยู่กู
คนพันเสือ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮล
หิวอย่างนี้ไม่ต้องสงสัยเรากำลังจะไปกินข้าวกัน
อยากกินอาหารญี่ปุ่นราคาถูก
อ๋อเข้าคอนเทนต์ครบเลยเหรอ
ยังไงเกริ่นไปเพื่อน
เมื่อคืนผมเจอ Facebook มีคนแชร์มาว่ามีร้านราเมงอยู่แถวออฟฟิศเราแล้วเป็นราคาที่เขาบอกว่าถูกราคาที่เหมาะสมกับคุณภาพและที่สำคัญคือมันอยู่แถวออฟฟิศไง
มีสโลแกนราเมนไม่ใช่อาหารชั้นสูงทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ทานราเมนอร่อยในราคายุติธรรม
บอกก่อนว่าตอนนี้เราอยู่เส้นบางแคก่อนถึงซีคอน
เพราะว่าอะไร
ราเมงร้านนี้กำลังดังเลย
เธอช่วยแม่ทำไม
เธอช่วยแม่อะไรเดี๋ยวก่อน
ขายข้าวมันไก่
อ๋อ แต่ตอนนี้คนเยอะมาก
ร้านเหมือนนารูโตะอะ
คือนี่อยากกินว่า feel เหมือนนารูโตะ
ไม่
ใช่ไหม
ใช่บอกก่อนว่าร้านมันกำลังดังผมเชื่อว่าตอนเย็นๆคนน่าเยอะกว่านี้
นี่เป็นครั้งแรกเลยวะเนี่ยในรอบกี่เดือนที่มากินข้าวข้างนอกเนี่ย
3 ปีเหรอวะ
เวอร์เวอร์เวอร์เฮียเวอร์
เท่าไหร่
ตั้งแต่ผมยังไม่งอกอ่ะ
ถูกต้องตั้งแต่ผมไม่งอกก็คือผิดหวังนิดนึงตรงที่คนเต็มผมไม่
แต่ก็ไม่แปลกใจหรอก
เขาบอกว่าต้องรอพวกพี่ๆคนนี้กินหมด ซึ่งพวกพี่พวกนี้ก็ยังไม่ได้รับ
อ๋อโอเคสงสัยจะ
ข่าวมัน
โอ้โห
อีกสักพัก
แต่อีกสักพักเดี๋ยวผมหาไส้กรอกอีสานแถวนี้ซัดก่อน
กลิ่นมันเตะจมูกอะโอเคเดี๋ยวรอได้คิวก่อนเดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงหน้าตาอาหารกับราคาจะเหมาะสมกันไหมเอบิสึราเมงอยู่เพชรเกษม 33/3 ตรง 3อยู่หน้าไกวันอพาร์ตเมนต์เขาบอกว่า search Google Map มาจะไม่เจอ
เพราะว่ามันเพิ่งตั้ง
ใช่
333คุณไม่ต้องถามถามถามเดินผ่านผมระวังจะโดนหามหามเพราะในมือผมไม่มีแต่บ้องข้าวหลามข้าวหลามอ่ะ
เออแหละเดี๋ยวไปดู
มีเทคนิคอะไรการแก้เบื่อเวลารอร้านข้าวบ้างพี่
มันพูดไม่ได้เด็กก็นินทาคนอื่นไงติดอยู่
ภาษาสุภาพก็คือว่าหาเรื่องคุย หาเรื่องคนอื่นคุย ในการแก้เบื่อของผม
กินหวานก่อนข้าวสันดานไพ่นะไม่ดู
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แดกที่ไหนก็แดก
สำนวนเขาบอกกินข้าวไม่กินหวาน
สันดานไพร่
มันคืออะไรวะ
ก็ไม่มีตังค์ซื้อของหวานไงสมัยก่อนจนไงกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ไง
สมัยก่อน
อ๋อ
แต่คนสมัยก่อนมันต้องกินให้ครบไงมึงกิน
พวกไพร่พวกไม่มีเงิน
ครบ
ข้าวก็ต้องกินหวานด้วย
เหมือนเราไทยแม่งคิดคำพวกนี้มาเหยียดวะแม่
ใช่
ไม่แต่
งอยู่ในสันดานคนไทยจริงๆการเหยียดเนี่ย
<laughs> จริงจริง
กูก็ติดมาบ้างแม่ง
เราก็ไม่รู้ต้นมาใช่ไหม้
ไม่รู กูก็ไม่สอนไงไม่เคยบอกความหมายพูดอยู่นั่นน่ะ
กูพอนะ
หมายถึงอะไร
ไม่กินละ สวง
เอางี้ดีกว่าเราทุกคนอยู่เส้นเพชรเกษมหมดใช่ป่ะแนะนำสักหนึ่งร้านเส้นเพชรเกษมที่มึงรู้สึกว่าชอบมาก
ไอ้ศาสตร์
โอ้ย
หาเรื่องคุยได้ดี
ขอก่อนเลยส้มตำซอย
8
ถูกต้องอร่อยมากโอ้โห
จานละประมาณ 20-30
มีห้องมีเปิดแอร์
ไม่มีแอร์
คุณพกไฟแช็กมาเดียวพอเนื้อโคตรดี
<laughs>
ไม่ล้อเล่นจ้า
ร้านนั้นอร่อยจริงมีสักร้านไหม
หายไปก็ ของผมเหรอสายหนึ่งนี่เฟี้ยวเลย
ร้านอะไร
แค่เดินไปสายหนึ่งกินได้หมดอ่ะ จริงโอ้ยตอนนี้เราก็ได้โต๊ะเป็นตัว L
มีข้าวหน้าหมูชาชูแล้วก็มีหน้าข้าวอุ้ยหน้าข้าวปลาไหลหน้าข้าวปลาไหลส่วนใหญ่จะแพงมากที่กูเคยเห็นจะแบบ200-300ขึ้นอันนี้139 บาทมากจริงแต่ยังไม่รู้ปริมาณว่ามันเยอะแค่ไหนแล้วมีข้าวแกงกะหรี่แต่ว่าเขางดขายแล้วก็มีซารุราเมงที่ผมอยากกินแต่ว่าเขางดขายชั่วคราวก็คือราเมงเย็นเคยกินไหมราเมงเย็น
ไม่เคยครับ
ก็คือราเมงที่เขาจะแยกออกมาจากน้ำอ่ะเขาจะเอาน้ำเป็นถ้วยมาใช่ป่ะเขาจะมีเส้นราเมง
อ่า อ่า
เขาก็เวลากินเขาก็คือปรุงในน้ำปรุงวาซาบิปรุงอะไรเงี้ยในน้ำแล้วก็
แล้วก็
เอาเส้นอ่ะลงไปคลุกแล้วก็กินแล้วก็มีทงคัตสึแล้วก็มีโชยุราเมงปกติทั่วไปแต่เขางดขายเยอะเหมือนกันน่าจะทำไม่ทันเพิ่งเปิดร้านใช่แต่ที่ต้องสั่งเลยเขาบอกว่ากูอ่านรีวิวมาเขาบอกว่ากุ้งเทมปุระเนี่ยต้องสั่งแต่เดี๋ยวเราสั่งทั้งหมดนี่เลยก็ได้มั้งเพราะมันถูกมากอ่ะ
อ่า อ่า ช่วงเพิ่งเปิดด้วยเออ เออ
นาโกย่า
ปีกไก่นาโกย่าคุณก็รู้ว่านาโกย่าคือที่ไหน
โลตัส
นี่กูไม่รู้ว่าที่นี่เขาเลือกความนุ่มของเส้นได้ไหมราเมงที่กูกินมันจะสามารถเลือกได้แบบว่าเลือกแข็งคนชอบกินแข็งหรือนิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยเลือกได้แต่ที่กูสงสัยอย่างหนึ่งคือจริงๆอ่ะคือข้าวหน้าปลาไหลอ่ะกูไม่รู้ว่ามันแพงมากเลยนะเว้ยที่อื่นอ่ะบางครั้งกูอยากกินแต่กูแบบราคาแม่งแพงอ่ะก็อาจจะแบบนิดนึงแต่อันนี้ถูกดี
เป็นปลาไหล
ปลาไหลน้ำจืดอ่ะ จมูกเป็นไร
หอมอาหารญี่ปุ่น
อ๋อมันเตะจมูกมึงเหรอ
หออมพูดจริงๆไม่ได้พูดเล่น
ว่ามันน่ากิน
มันน่ากิน
เออมันน่ากิน
ตื่นมาผมยังไม่ได้กินเลยข้าวอ่ะผมจะสั่งไลน์แมนที่จับบอกยาวันนี้ของดี
มาเราลองกินทุกอย่างเลยดีกว่า
เราสั่งจานหลักแล้วเราก็สั่งแบบ appetizer
Appetizer ซึ่ง appetizer เขามีเยอะเหมือนกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยแหละที่เราสั่งอ่ะ
ได้
ยกเว้นถั่วและญี่ปุ่นไม่ได้สั่ง
appetizer เขาเรียกงั้นเหรอ
เออเรียกว่าของแบบของทานเล่นเนี่ย
appetizer อันนี้เป็นแอปพลิเคชัน ไม่ใช่
เออขอลองราเมงก่อน
อย่างแรกก่อนเลยหอม
ที่เขาตะเกียบ
เอามานี่คือโดยรวมที่
ที่สั่งมา
เมนูมีตอนนี้
ใช่
อันนี้ของใคร
แล้วแต่ไม่รู้สั่งให้มันครบเฉยๆมึงอยากกินอะไร
ของใคร ของใคร
มึงอยากกินอะไร
ของใคร
<laughs> โอเคของมึง
ปลายปลาดุกอยู่แล้ว
ปลาไหลสัตว์ปลาไหล
อ๋อปลาไหลปลาไหล ปลาไหลเนื้ออร่อยที่สุด
แต่กูขอกินน้ำหน่อยเถอะกูอยากกินว่ะราเมงอ่ะขอชิมหน่อยเถอะ เฟี้ยว เฟี้ยวอยู่อร่อยอ่ะแต่มันไม่ชัดเท่าไหร่อันนี้บอกก่อนนี่ราคาเท่าไหร่88 บาทเอง
อืม
ถูกของพานุเดี๋ยวให้พานุรีวิวเดี๋ยว
งั้นให้หนูรีวิวก่อนเลย
ให้นุรีวิวก่อนเลยราเมงเพราะว่าร้านเขาขึ้นชื่อว่าราเมงอยู่แล้ว
ว่า
แค่ชิมไม่เฉยอะกูกินไม่เป็นนะเว้ยราเมงอะกูสั่งมากูกินอย่างเงี้ย
จะท้าแล้วนะครับ
ครับ
ให้
ไม่เอา
ไม่เอา อันนี้ราเมงเส้นราเมง
ราเมง
ทำมาจากอะไรที่เส้นราเมงอะ
แป้งทำมาจากอะไรอ่ะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
หนูเส้นราเมงอ่ะเขาถูกออกแบบมาเพื่อการดูด
ดูด
ยิ่งดูดยาวยิ่งอร่อย
เคยเห็นคนญี่ปุ่นเขากินมาเขากินเสียงดังเลยนะแบบ
ใช่เหรอดูดได้เยอะเหรอ
ยิ่งยาวยิ่งอร่อย
อร่อยกับกินง่ายคนละเรื่องกัน
คนญี่ปุ่นเขากินทางจมูกกันนะ
เหรอไหนมึงลองดิ ก็คือผมมาพูดอะไรได้ไม่มากหรอกผมไม่ใช่คนทำอาหารนะแต่แบบบรรยากาศอย่างเงี้ยมันก็เหมาะกับการมานั่งกินนะ
โดยรวมอร่อยไหม
อร่อยกินได้
อร่อยโอเค
มาของมึงละข้าวหน้าปลาดุก
ไอโดก่อนไอโดปลาไหล
เอาให้กินกับตะเกียบอ่ะ
หรือไม่ถนัดนะช้อนก็ได้
ถนัดถนัดถนัด
บอกก่อนที่กูบอกคือปลาไหลเนี่ยถูกมากร้านเนี่ย
ไม่มีกลิ่นน้ำคลองผมพูดเลยก็คือปลาไหลดีๆจริงๆ
มันไม่ใช่ปลาไหลที่เขาปล่อยอีกอะ
มาคำแรกครับ โอ้โห
บอกก่อนว่าผมชอบมากข้าวหน้าปลาไหลแต่โดนเลือกไปแล้ว
นี่กินนะ
โอเคแยกกัน
แยกกัน
แยกตะเกียบกัน
กูไม่กินอีกแล้ว
ไม่เลี่ยน กูว่ากินไปเรื่อยก็ไม่เลี่ยนอร่อย ยอด
อ๋อสุโขยเดะพูดดิพูดดิ
โอ้ยดูโคยดี มันจะมีเยอะเลย
อันนี้แบบคันไซเลย แซ่บหลาย โอ้แซ่บหลายเฮ้ยไอ้เหี้ยเอาตรงๆนะกูเพิ่งเคยกิน
ข้าวหน้าปลาไหล
ข้าวหน้าปลาไหลเพราะมันแพงกูรู้สึกว่ามันไม่สมราคา
ส่วนใหญ่มันเป็น
พูดอะไร
ปลาไหลมีเกล็ด
ปลาไหลมีเกล็ดเขาบอก ใจเย็นใจเย็น
ปลาไหลญี่ปุ่นจริงใจเย็นใจเย็น
เขาทำข้าวให้มึงกิน
อยู่กู
น็อตผมจะหลุดอยู่แล้วตอนเนี้ย
พูดต่อปกติอันนี้ครั้งแรกของมึง
ครั้งแรก
first time กับข้าวหน้าปลาไหล
ปกติกินแต่ซาบะตลอด
เพราะมันจะถูกลงมาหน่อย
ดีกว่าซาบะ
ดีกว่าอยู่แล้วอะไรสัตว์
เยอะ ผมสัญญาผมกินทุกมื้อ อาทิตย์นี้
139มันจ่ายได้อยู่แล้ว
โอ้139เลยอ่ะ
ของผมข้าวหน้าหมูชาชูซึ่งจริงๆอะผมไม่ค่อยถูกจริตกับมันเท่าไหร่ผมอยากกินข้าวหน้าปลาไหลมากกว่าแต่โดนเลือกไปก่อน
เอาเลยเอาเลยไม่เอา
ลองก่อน
ภาษาญี่ปุ่นด้วยอร่อยไหม
เฉยๆ
อ้าวอันนี้ติ๊บบอกเบเบ
เบเบอันนี้เบเบกูว่าซอสมันน้อยไปหน่อย
ข้าวยังไม่ต้อง มึงบอกว่าเฉยๆกูบอกว่า อร่อย สำหรับ
ไม่เหมือนกันนะ
เทสอย่างผม
สองอันนี้ถูกใจไหนมากกว่ากัน
เมียไหนกินอันนั้น
โอเค
แต่ถ้าให้เลือกกินนี่ทุกวัน ข้าวหน้าปลาไหล
เพราะว่าอะไร
เพราะมันแบบ
มัน ละมุนลิ้น เนี่ย
ก็มีอะไรบ้างที่จะกินกันวันนี้
อันนี้ก็แบบทั่วไป
เบเบทั่วไป
ที่บอกมานี่อะไร
นี่ไก่คาราเกะ
นี่
กุ้งเทมปุระแล้วก็ไก่ทอดนาโกย่าเกี๊ยวซ่าทั่วไป
อันนี้น่าจะทั่วไปแต่ว่ากูขออย่างนึงได้ไหมที่รีวิวมันไอ้นี่ให้หน่อย
เทมปุระเขาบอกว่าเทมปุระนี่ต้องสั่งมาให้เนี่ย
มันฝรั่งทอดกรอบรสเทมปุระเป็นงี้นี่เองเพิ่งเคยเห็น
ขอลองกิน ไม่ใช่อันนี้น้องนายชอบมากถ้าอร่อยต้องซื้อให้น้องนายด้วย อร่อย อร่อยอร่อยเลยอันนี้คุ้มราคาสั่งเหอะ6-8 บาท โดนเกี๊ยวซ่า
เออ ผมธรรมดาผมไม่รีวิว
เล่นหูเล่นตา
นึกว่าธรรมดาไม่ธรรมดาอีกแล้ว
โดลองเป็นหมึกดิบ
อันนี้นะ จิ้มมา
ไม่จิ้มเนี่ยกินได้เลย
โกะวาซาบิ
เหล้าขาวมีไหม
โดยรวมหรือว่าเฟี้ยว
ผมกินไปไม่กี่คำนะมันเลยคำว่าเฟี้ยว
ไอโดใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวพามาบ่อยก็ได้
มันคือแบบ โคตรของโคตรโคตรเฟี้ยวเลย มันโคตรของโคตรเลย
โคตรโคตรโคตร โอเค
ชอบ
ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ หมดทุกอย่างหมดสิ้นทุกอย่างที่กินเข้าไป เป็นไง
เรียกว่า happy พันธุ์แท้
<laughs> อาทิตย์หนึ่งกินอย่างนี้สักมื้อหนึ่งก็โอเค
คือไม่ขออะไรมากขอแค่ปลาไหล
ข้าวหน้าปลาไหล
หน้าปลาไหล รู้แล้วอะไรมันเพิ่มพลัง
โอเคเดี๋ยวไปคิดตังค์ก่อนเดี๋ยวดูว่ากี่บาทอันเนี้ยช่วงระทึกเลยเพราะสั่งไปก็ไม่ได้คำนวณกันว่าเท่าไหร่
กูตีไปเลยนะ 3,700 ดูว่าถูกกว่านั้นหรือเปล่า
ถูกกว่าอยู่แล้ว กูพูดเลยกูว่าสักประมาณ
พัน
ไม่ถึง กูว่าอาจจะประมาณ700ไอโดบอกพันนะไปดูกันว่าเท่าไหร่พี่ครับจ่ายตังค์ตรงนู้นนะครับ ตอนแรกพี่เขาจะให้กินฟรีแต่ กูไม่อยากกินฟรี
ช่วงนี้ต้องช่วยเหลือกันแหละ
จ่ายตังค์ดีกว่า
ถั่วต้ม
สบายใจด้วย
เหมือนที่เขาบอกว่าซื้อของเพื่อนแล้วอยากขอลดอ่ะไอเคซื้อถุงดำหน่อยเดี๋ยวมีราคาพิเศษนะ
กูว่ามันเป็นของกินด้วยแหละมันเป็นของซื้อของขายก็จ่ายเงินเขาดีกว่าเขาขายของเขาก็อยากได้เงินทั้งหมด936
เท่าไหร่ครับ
บาทเรากินกันกี่คนวะ5-6 คน
5 คนถ้าคุณเห็นหลังกล้องนะกุ้งไม่ให้แค่นี้นะ
เท่าไหร่
ดูดิเรื่องราคาเท่านี้ในเพื่อนกี่คน5 คนหารกันต่อประมาณคนละ
200 ไม่ถึง200เฮ้ยคนละไม่ถึง200เหรอวะเนี่ยเฮ้ย
200
ไอ้นี่ช็อตไม่หยุดเลย
ห้ามหน่อยห้ามหน่อยต้องช่วยกันห้ามนะ
โอเคนั่นแหละฝากด้วยไม่ฝากก็แล้วแต่ใครอยากกินก็แวะมาอร่อยใช้ได้บางแคชาวบางแคเลย
โอ้ คือแบบ อยากเฟี้ยวไงอยากกินอาหารญี่ปุ่นเยอะๆแบบว่าไม่ต้องแบบเสียหลายพัน
โอเคจบเพชรเกษมไปร้านหนึ่งก็เดี๋ยวมี อาทิตย์หน้าหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ติดตามด้วยนะครับวันนี้
เริ่มออกข้างนอกได้แล้ว
เริ่มออกได้แล้วเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากไปแล้วครับสวัสดีครับ
คนพันเสือ
ปิดแบบรายการทีวีต้องเดินออกกล้องอ่ะ
สายทีวีแต่เราสาย YouTube ไงเราสาย
เดินออกนอกกล้องกันเลยบ๊ายบาย
YouTube มาทางทีวีไม่ได้
เนี่ย